ว่าด้วยข้อเสียของภิกษุ คำว่าภิกษุนั้นถูกความดำริครอบงำ ชนย่อมซบเซาเหมือนคนกำพร้า อธิบายว่าภิกษุนั้นถูกความดำริในกาม ความดำริในพยาบาท ความดำริในความเบียดเบียนกัน ความดำริตามทิฏฐิ กระทบครอบงำ คือกลุ่มรุม ประกอบตกแต่ง ย่อมซบเซา คือหงอยเหงาเสื่องซึม ซึมเศร้า เหมือนคนกำพร้า คนโง่ คนลุ่มหลง นกฮูกจ้องจับหนูอยู่ที่กิ่งไม้ ย่อมซบเซาหงอยเหงาเสื่องซึม ซึมเศร้าฉันใด สุนัขจิ้งจอกคอยจ้องจับปลาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ย่อมซบเซาหงอยเหงา เสื่องซึม ซึมเศร้าฉันใด แมวคอยจ้องจับหนูอยู่ตามรอยต่อ ที่ท่อน้ำ และที่ฝั่งน้ำมีเปลือกตม ย่อมซบเซาหงอยเหงาเสื่องซึมซึมเศร้าฉันใด ลาหลังเป็นแผลย่อมซบเซา หงอยเหงาเสื่องซึมซึมเศร้าอยู่ตามรอยต่อ ที่ท่อน้ำ และที่ฝั่งมีเปลือกตม ฉันใดภิกษุนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อรู้แล้ว ถูกความดำริในกาม ความดำริในพยาบาท ความดำริในความเบียดเบียนกัน ความดำริตามทิฏฐิ กระทบ ครอบงำ คือกลุ่มรุม ประกอบตกแต่ง ย่อมซบเซา คือหงอยเหงาเสื่องซึม ซึมเศร้า เหมือนคนกำพร้า คนโง่ คนลุ่มหลง รวมความว่าภิกษุนั้นถูกความดำริครอบงำ ย่อมซบเซาเหมือนคนกำพร้า คำว่าของคนอื่นในคำว่า ครั้นได้ยินเสียงตำหนิของคนอื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้เก้อเขิน เป็นผู้เช่นนั้น อธิบายว่า อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้ร่วมอุปัชฌาย์ ผู้ร่วมอาจารย์ มิตร เพื่อนเห็น เพื่อนคบ หรือสหาย ตำหนิว่า ผู้มีอายุไม่ใช่ลาภของท่านเลย ท่านเอาดีได้ยาก ที่ได้ศาสดาสูงส่งเห็นปานนี้ บวชในธรรมวินัยที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้วอย่างนี้ ได้หมู่คณะที่ประเสริฐอย่างนี้ เพราะเหตุแห่งเมถุนธรรมอันเลว ก็บอกลาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์ ท่านไม่มีศรัทธาในกุศลธรรม ไม่มีหิริในกุศลธรรม ไม่มีโอตตัปปะในกุศลธรรม ไม่มีวิริยะในกุศลธรรม ไม่มีสติในกุศลธรรม ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม เธอครั้นได้ยิน คือได้ฟังสำเนียกพิจารณากำหนดซึ่งคำ คือคำที่เป็นแนวทาง เทศนาคำสั่งสอนคำพร่ำสอน ของคนเหล่านั้นแล้วย่อมเป็นผู้เก้อเขินคือขวยเขินอึดอัดกระดากใจเสียใจ คำว่าเป็นผู้เช่นนั้นได้แก่ภิกษุนั้นเมื่อสึกแล้วเป็นผู้เช่นนั้น คือเป็นผู้อย่างนั้น ผู้ดำรงอย่างนั้น ผู้เป็นประการนั้น ผู้มีส่วนอย่างนั้นรวมความว่าครั้นได้ยินคำตำหนิของคนอื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้เก้อเขิน เป็นผู้เช่นนั้นด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ภิกษุนั้นถูกความดำริครอบงำ ย่อมซบเซาเหมือนคนกำพร้า ครั้นได้ยินคำตำหนิของคนอื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้เก้อเขิน เป็นผู้เช่นนั้น54พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ลำดับนั้นภิกษุนั้นถูกถ้อยคำของคนอื่นตักเตือนแล้ว ย่อมสร้างศัตรา เธอย่อมก้าวลงสู่ความเป็นคนพูดเท็จ นี่แหละเป็นเครื่องทำให้ติดใจใหญ่ของเธอ คำว่าลำดับนั้น ในคำว่าลำดับนั้นภิกษุนั้นถูกถ้อยคำของคนอื่นตักเตือนแล้ว ย่อมสร้างศัตรา เป็นบทสนธิ เป็นคำเชื่อมบท เป็นคำที่ทำบทให้บริบูรณ์ เป็นความสัมพันธ์แห่งอักษร เป็นความสละสลวยแห่งพยัญชนะ คำว่าลำดับนั้นนี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน